สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดีทุกเวลา ชาแนล ครับ มื้อนี้ เฮากะสิมาเบิ่งทายทายทายทำไว้ก่อนนะครับ ว่า เฮาเฮ็ดอีหยังนะครับมื้อนี้เฮาเฮามีรถอยู่คันหนึงนะครับ เป็นรุ่นรุ่นคุณปู่นะครับ ตอนนี้เฮากำลังที่เอาไป ไป modify นะครับ ไปแต่งเอาไว้ ที่แต่งออกมาในรูปแบบใดจังใดนี่ ตอนนี้เฮาขออนุญาตลากออกก่อนนะครับ ลากลากออกจากพิกัดเดิมก่อน แล้วเฮาก็จังสิ เอาไปดำเนินการในการ modify นะครับ อุปกรณ์นี่รถคันนี้แล่นได้เบิดเด้ครับ แล่นได้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเด้อสภาพเป็นจังได
เอาเอาเส้นเดียวก็ได้
สีเดิมๆครับ สีเดิมๆ สีเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย รถนี่ซื้อมาประมาณสองร้อยล้านนะครับ ซื้อมาสองร้อยล้านสองร้อยกว่าล้านบาท ดอลลาร์ <laughs> อเมริกาใต้ เดี๋ยวกำลังที่ลากออกไปครับผม กะ เขาที่ไปยกกระบะออกก่อนนะครับเที่ยวเข้าไปนี่เอายกกระบะออก เพื่อสิเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างนะครับเฮ็ด ให้มันคลาสสิกกว่านี้ ทุกอย่างดีเบิดนะครับ ดีเบิดสตาร์ทกับชึ่งๆเลย นะครับสีอาจสีบ่งามเดี๋ยวเขาจะรื้อก่อน นะครับ ครับผมเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิป เบิ่งว่าที่เป็นจังใดจังใดนะครับ เปิดเปิดประตูเลยพี่เปิดเปิดประตูแล้วหมุนกระจกลงเลย เออ ดีเบิดได้ครับนี่ดีเบิดได้นี่ นะครับ เดี๋ยวเขาสิทำการเริ่มลากแล้วเดี๋ยวเขาตั้งลำก่อนนะครับ ติดตามนะครับรถคันนี้ที่เป็น จุดคลาสสิกมากเลยอันไหนบ่ดีเขาที่ลื้อออกลื้อออกเฮ็ดคือฝรั่งเลยครับ ครับผม